เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง โนอาซิกทีนะครับ ตอนนี้ผมจะมาทำ อี พี หนึ่งนะครับ คือจะดันแรงค์ สี่ วี สี่ นะครับผม ซีซั่นที่ เอ่ม ซีซั่นที่ ซีซั่นที่ สิบ หนึ่งร้อยเหรอ ไม่รู้นะครับ ซีซั่นที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ผมจะดันจาก แพทสาม สี่ดาวนะครับ สู่ แรงค์ ฮีโรอีกนะครับ เราไปดันแรงค์กันเลยนะครับผม เอาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เปิดมาเกมแรกก็ ซื้อ ดี จีแปดไปเลยนะครับผม ก็ไม่ต้องกลัวอะไรมากนะครับ จีแปด นะครับ
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down.
และในเกมแรกนะ ครับ
Everybody knows I ain't faking now.
ผม เจอศัตรูอยู่ตรงนู้นเสื้อสีส้มแต่ผมก็ปล่อยเขาไปก่อน
Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
ผมก็ กระโดดขึ้นมา
I don't really ever feel at home.
ว่าจะ ไปแอบอยู่ในพุ่มเขา
On my own, in the zone.
แต่สุดท้ายที่ไหนได้
That's
ด้านหลัง เอง
about to blow back up.
กูคนหลังนะจ๊ะ ไม่เป็นไร
First blood.
ตายก่อนก็ยังเหลือ เพื่อนสาม
I don't think I'll ever let you in.
คนนะครับ
Easier to break it off best friends.
ไม่นะความ หวังของผมก็คือเบอร์สาม
I don't really understand myself. I don't really understand, need help.
เบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็เบอร์สี่
I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled.
มาแล้ว เพื่อน
It's so cold.
เอาบักหน้าต่างเอาตาย ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนของเรา จัดไปยิงหัวแตกนะครับผม ยิงหัวแตกคมๆยิงโดนลม แล้วทำทรงต่อไป อิบดู เอาหัวแตก ตัดภาพมาที่นมสดนะครับ ตอนนี้นมสดกำลังยิง อย่างงงๆอยู่นะครับ ยิงไม่โดนเลยสักเม็ดเลยนะครับผม นี่นะครับ เขากำลังยิงอะไรสักอย่างที่เป็นลมนะครับผม และตอนนี้นะครับ เขากำลังวิ่งมา เพื่อหาจุดที่จะพอยิงได้ แต่เขาก็ยิงไม่โดนเช่น เคยนะครับ เขายิงลมโชว์คนอื่นนะครับ ตอนนี้ยังไงครับ ตุ้มไปนะครับ โอ้โห แล้วหัวแตก หัวโยก นมสดของเราก็ ตึงเกิน และตัดมาที่ วินที่สองนะครับ ตอนนี้ยิงเข้าไปนะครับผมไม่เป็นไรครับเพื่อนรักไม่เป็นไร ช่วยกันยิงไปเรื่อยๆ
If you try to shape me, I'll be
ผมเห็นตัวหนึ่งเสื้อสีเขียวอยู่ตรงนู้น ตายครับ ผมคิด แล้วก็จะวิ่งเข้าไปชาร์จอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่คิดว่าตัวเองเขาจะตายหรือเปล่า จัดการไปหนึ่งตัวนะครับผม ตัดมาตอนอยู่ด้านบนนะครับ ผมเห็นประตูอยู่ด้านบนนะครับ ผมก็เลยวิ่งมางงแล้วก็ ไปหนึ่งสเต็ปนะครับผม ตัดมาที่เกมนี้เลยนะครับ ผมโยนระเบิดไปแต่ก็ไม่โดน เอาไปนัดที่สองก็ไม่โดนนะครับ เรียกง่ายๆครับ เสียฟรีนะครับ ตอนนี้นะครับผมเห็นประตูอยู่ด้านบนผมโยนระเบิดขึ้นไปแต่ก็ไม่โดนอะไรทั้งนั้น ตอนนี้นะครับ ผมคิดแล้วนะครับ ยังไงผมก็ต้องชาร์จเพราะว่าผมคิดว่ามันมีอยู่
Yeah.
ตัวเดียว
Everybody knows that I'm breaking down.
แต่ที่ไหนได้ ผมมีตัวครบด้านหลัง สุดท้ายก็ตายอยู่ดี
Now, yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
ตัดมาที่นม สดของเรานะครับ
I don't really ever feel at home.
ตอนนี้เขา
On my own, in the zone, that's the only way I know.
กำลังวิ่งไปชุบ เพื่อน สุดที่รักของเขา
Feeling low, about to blow back up.
เพื่อนสุดที่รัก ของเขาก็ได้เกิดขึ้น
I won't ever let the doubt creep in.
มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
Gotta pop a couple more aspirin.
ผม
I don't think I'll ever
ตอนนี้เพื่อนสุดที่รักของเขา ยิงโอ้โห
easier to break it off best friends.
โดนยิงหัว
I don't really understand myself.
Double kill.
I don't really understand, need help.
วินนี้เราแพ้
I don't wanna be left on the shelf.
ไปนะครับผ
Couldn't even hear me if I yelled.
ม
So
ตัดมาที่เกมที่สี่นะครับผม วินที่สี่นะครับผมเห็นประตูอยู่ด้านหน้านะครับ ผมชักซองออกขึ้นไปยิงนะครับแล้วล้มนะครับ ผมเลยใช้ปืนอะไรก็ไม่รู้นะครับยิงเข้าไป แล้วเขาก็ตายไปที่เรียบร้อย ตอนนี้นะครับเพื่อนเบอร์หนึ่งก็ได้มาดูผมนะครับ ผมโยนระเบิดไปนะครับคิดว่ามีคนแต่ก็ไม่มีคนเลย ตอนนี้ผมกำลังจะวิ่งไปดูด้านหลังนะครับ ว่ามีคนหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีนะครับ ผมเห็นประตูด้านหน้านะครับยิงก็ไม่โดนนะครับยิงลมโชว์ไปหนึ่งทีนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าจะไปต้องไปช่วยเพื่อนแล้วแหละ ผมก็ต้องวิ่งไปแล้ว ตอนนี้ผมเจอคนอยู่ในรูนี้แล้วนะ ผมก็จะกระโดดเข้าไปฟันเข้าปากตัวนะครับ ตายนะครับ ตายตอนตั้งไอ้วอลไม่เป็นไรนะครับ เหลือเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อน เอามันเอามันเอามัน สวย win นี้เป็น win ของเรานะครับผม เปิดมาที่เกมนี้นะครับ ผมเห็นประตูอยู่ด้านหน้านะครับผมก็ยิงสวนกลับไปนะครับสองทีแล้วก็ตายเลยนะครับ ไปถึงประตูนะครับล้ม เสื้อเขียวชัวร์เลย ผมพันยาไปหนึ่งกล่องนะครับ แล้วผมก็กำลังขึ้นไปยิงประตูด้านบนนะครับ ยิงเข้าไปหนึ่งประตูไหมเพื่อเราจัดการไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ ผมกำลังวิ่งขึ้นไปชาร์จนะครับผม ตอนนี้ผมเจอประตูแล้วนะครับ ตอนนี้ผมยิงไปนะครับสองนัดชนะไปครับผมเปิดมาที่เกมนี้นะครับ ก็ซื้อ จี สิบแปด เหมือนเดิมเช่นเคยไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับผม รอบนี้ก็ไม่รู้นะครับ ว่าเขาอยู่ด้านไหนนะครับเขายิงมาโอ้โหนัดเดียวรู้เรื่องโหแถมกระโดดลงมาแถมเจ็บอีกปัญญาเป็น เสียเสียเปล่าๆเลย ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาอยู่ด้านไหน
Everybody knows I ain't faking now.
ก็ กระโดดลงไป
Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
First blood.
I don't really ever feel at home.
เก็บของที่ airdrop
In the zone, that's the only way I know.
อยู่ด้านหลังผมก็ตั้ง ice wall นะครับ ก็วิ่งไปด้านหลังก็คิดว่ามันน่าจะอยู่ด้านนู้นผมก็โยนระเบิดไป ก็ไม่โดน
Easier to break it
ก็วิ่งไป
I don't really understand.
แต่ก็เกือบตายนะ
I don't wanna be left on the shelf. Couldn't
เกือบตายแล้ว ขอปัญญาก่อน โอ้โห
Double kill.
ยับ ยับมานะครับยิงดาวนะครับ เพื่อนก็ไม่ชุบนะครับมัวแต่วิ่ง เพื่อนบ้ากามซ้ำนะครับ วินนี้แล้วก็แพ้ไปนะครับผม เปิดมาวินที่สองนะครับผมก็เห็นประตูด้านนู้นนะครับ ผมก็วิ่งอ้อมนะครับ แต่ทางนู้นโคตรตึงเลยนะครับ รู้มุมรู้ทุกอย่างเลยนะครับว่าผมจะไปตรงไหน
First blood.
เตียงไหนหรือตะไบยังไงหรืออะไรเนี่ยไอผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ผมวิ่งขึ้นมานะครับ แล้วมันมีตัวนะครับ ยิงผมเฉยเขารู้เลยเขารู้ว่าผมอยู่ตรงไหนที่
Feel like I could break now,
ทุกอย่าง ผมก็ไปนู้นผมก็ตั้งไอวอลพันพันไอวอลไปก่อนนะ เขาก็ยิงสองตัวที่ผมตายเรียบร้อย
Say now,
Double kill.
สองตัวก็จะไหวนะครับผม
Find my way
แล้วเกมนี้เราก็แพ้ไป
Even when I don't know what is right, I'ma
ตัดมาวินที่สามนะครับ ผมว่าจะวิ่งอ้อมนะครับ เจอประตูนะครับ ผมได้ถอยหลังมาก่อนนะครับ
If you try to shape me up,
แล้วผมก็จะไปอ้อมมันนะครับ แต่ว่ามีตัวตัวนะครับ ผมว่าจะรอดัก มีตัวด้านบนนะครับ ยิงไปนัดเดียวนะครับ แต่เขาไม่ตาย ผมก็ตาย แล้วเขาตามผมผมก็ตาย
First blood.
ตัดมาที่คนนี้นะครับ น้องม้าลายนะครับ แล้วก็มาที่น้องกัมพูชานะครับ โอ้โห แล้วโดนระเบิดนะครับ ไอวอลไปแล้วครับตายเรียบร้อย นี่นะครับ น้องกัมพูชานะครับวิ่งเข้าไปนะครับ ยิงลมโชว์ไปทีไปเจอยิงเลยครับ โอ้โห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  แล้วเขายิงไม่โดนแล้วยังไงเขา
Double kill.
ตายเรียบร้อย เราจะโดนสี่ศูนย์ไม่ได้นะ เราจะโดนสี่ศูนย์ไม่ได้ในเกมเนี้ย
Everybody knows that I'm breaking down.
ตัดมาวินที่สี่นะครับผมได้มาเก็บเอ ได้แต่ปืนอะไรก็ไม่รู้นะครับ
I made mistakes, but now
ก็ยิงมันเขาไม่โดนนะครับผมตั้งไอวอลสกัดไว้ก่อน แล้วผมก็ตั้งวอลวิ่ง
First blood.
ผมตั้งไอวอลแล้วนะครับแต่มันไม่ติดนะครับ เกมดีคุณภาพดีนะครับ ที่สองผมก็ตายนะครับเหลือเพื่อนเบอร์หนึ่งกับเบอร์สามของเรานะครับ เบอร์หนึ่งก็เป็นลมแดดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือเบอร์สามของเรานะครับ โอ้โหเยสยิงหัวเยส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  ผมว่าผมจะเอาแบบ อี พี ละสองเกมดีกว่า ผมไม่ค่อยมีเวลาเอา อี พี ละสองเกมแล้วกันนะ โอ้โหตายนะครับ
Double kill.